ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนๆมันก็
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรกันคะ
พี่มิชารุ่น ยี่สิบสามค่ะ
เอ่อฝ้ายบีรุ่นยี่สิบสามค่ะ
อยากจะถามพี่ที่ว่าชอบซีนไหนที่สุดในเรื่องนี้ค่ะ
เออเราชอบซีนที่ตอนที่นางเอกแบบว่าเปิดไฟแล้วก็มีแบบดาวขึ้นมาแบบฉากสวยมากเลย
เราชอบซีนเอ่อตอนที่ตัวการเล่าเรื่องของ เด็กที่เล่นบาส แล้วว่ามันแบบมี มีแบบ dynamic บางอย่างใช่ประมาณนั้น
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับครับชื่อตูนครับผมอยู่รุ่นยี่สิบแปดครับ
อยากจะถามว่าพี่ตูนชอบซีนไหนที่สุดในเรื่องค่ะ
ชอบซีนตอนที่มันใกล้จะจบครับก็คือที่มันจะคลี่คลายว่าแบบ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นใครอ่าฮะใช่พี่ชอบพี่ชอบ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับศิษย์เก่าอีกคนนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่ฟิล์มฉายออกแบบรุ่น ยี่สิบสอง ค่ะ
สำหรับเรื่องเรานะคะ พี่ฟิล์มฉายชอบซีนไหนที่สุดในเรื่องคะ
คือจะบอกว่าชอบจริงๆชอบหลายซีนมาก แต่ว่าถ้าเอาเป็นซีนที่ชอบที่สุดก็จะชอบซีนที่พอรู้ว่า อ่าตัวชนะกันอ่ะเขาเป็นคนที่บริจาคตับให้อ่าน้องผู้หญิงอ่ะ ตอนแรกเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเออเราดูมันเป็นการดูไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่พอพอมันมาถึง turning point เนี่ยปุ๊บอะมันกระชากอะคือมันเอาน้ำตาเราไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออชีวิตเราแบบอืมมันทำอะไรได้ต่อได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่
ลอเต้ครับผมรุ่นยี่สิบสามครับ
มีซีนที่แบบแอบประทับใจเล็กๆหน่อย
โอเคครับจริงๆก็ประทับใจซีนก่อนจบครับเป็นช่วงหลังจากไคลแม็กซ์ลงมาที่แบบว่าอ่าตัวชนะกันตัวตัวผู้ชายอะแบบ เฉลยกับคนดูว่าจริงๆแล้วเรื่องอ่าเด็กที่ชูตบาสเป็นเรื่องของตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น twist ที่เอ้ยมันเป็นพล็อตที่แบบว่าจริงๆเราก็น่าจะรู้มาประมาณนึงแล้วแหละแต่ว่าถ้าใครไม่รู้มันน่าจะเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ใช่ใช่ชอบมาก
แล้วความรู้สึกก่อนดูกับหลังดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนดูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะแบบว่ามาแบบว่าชิลๆไม่ได้แบบคาดหวังอะไรแต่พอดูเสร็จแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจใช่แบบดูแล้วแบบมัน fulfill หัวใจอะไรแบบนี้
เราก็ตอนแรกเหมือนกันเลยคือเราไม่รู้เรื่องย่อไม่รู้เลยเลยก็คือมาเชียร์ให้กำลังใจน้องๆเนาะแล้วก็เออหลังดูก็คือเรารู้สึกว่าเด็กๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เราแบบเซอร์ไพรส์มากที่แบบเนื้อเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเอออยากให้ทุกคนมาดู
ก็จะคิดว่าคือคือผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบหนังรักเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามันเป็นหนังรักแต่พอได้ดูอย่างเงี้ยมันก็แบบมีหักมุมมีดราม่าผมรู้สึกรู้สึกชอบมากกว่าตอนแรกเยอะมาก
หลังจากที่ดูเรื่องเราก็รู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตให้ระมัดระวังมากขึ้น
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบอย่าจมปลักกับอดีต แล้วก็เปิดใจให้กับอะไรใหม่ ๆ บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้กับให้มีความสุขในวันข้างหน้า แล้วก็แบบใช้ชีวิตด้วยคุ้มค่า ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับคนที่เรารักอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนก่อนมาดูก็คือเราไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากจะปล่อยตัวปล่อยใจมาดูอะไรเงี้ย เพราะว่าความที่เรามาดู thesis อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออเราเราไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรที่มันแบบเวอร์วัง แต่พอมาดูแล้วคือแค่รู้สึกว่าเออมันได้เสพอะไรที่มันแบบมากกว่าสิ่งที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆส่วนตัวพี่มีโอกาสได้ดูเบื้องหลังมาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คือวันแรกที่แบบได้ดูแบบทั้งเรื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ประทับใจหลายๆจุดครับเพราะว่าส่วนตัวก็ชอบอ่าละคร type นี้อยู่แล้วด้วยที่แบบว่าไม่ได้แบบแฟนซีมากแบบชอบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอยากจะให้พี่ตูนบอกข้อคิดที่ได้สักหนึ่งข้อ
ก็ใครที่ได้มาดูนะครับก็จะได้ปรัชญากลับไปใช้ชีวิตครับผมก็ดีครับผมก็ได้ปรัชญากลับไปเหมือนกัน
ถ้าให้เป็นการแชร์สำหรับคนอื่นๆด้วย พี่รู้สึกว่าในหนึ่งชีวิตของเราอะเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมาก เราอย่าไปคิดว่าชีวิตของเราวันเนี้ยเราจะจบลงเมื่อไหร่ หรือว่าชีวิตเราจะมีเวลาอีกมากอีกมากน้อยแค่ไหน เราแค่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขแค่นั้นเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับเพื่อนมนุษย์ดีที่สุด
รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่เราบอกว่าได้ออกมาดูละครเวทีเพราะว่าหลังจากโควิดนี้ก็เห็นเพื่อนแบบว่าการแสดงเนี่ยก็ไม่ได้แสดงละครเวทีแบบที่เวทีจริงๆอะไรเงี้ยแบบจากที่เพื่อนเรียนมาเนี่ยก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจที่แบบได้มาดูละครเวที
สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉันฉันหมุนรอบเธอแต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธอแต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเองเธอดึงดูดฉันฉันดึงดูดเธอแต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กันสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า